นางน้อย น้ำตาปอยพวกข่อยเป็นสาวชาวดิน
เศร้าแล้ว มาจบมาแจงกันอยู่นี่
เห็นเพิ่นเหงาเนาะจะลงไปโดนเว้ย
ฟ้าผู้นึงมันก็ดอกลงไปตั้งโดนมันมัน
เอาคุณเริ่มเมื่อคืน
ยังเมื่อคืนมาปัว
ยกสองขาหนาเขิน
เอาพอแม่นมือบอก
เออรับตาลง
รับตาลงละปัว
เป็นจังไหน
มือตึก
เอาโอ้ยรับตามันกับมือตกยังไม่เห็นดาวเห็นเดือนแน่ตีแก้ว
บ่ละปู
เอาเอาตั้งจิตตั้งใจเอาเอาดี
เอ้จ้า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 
โอ
โอ้
พอแล้วกูสิแตกกันเนี่ย ตั้งจิตตั้งใจเอาดีๆแล้ว
เอาไหมปูเอาไหม
โอมเสียงฟ้าผ่าเปียง ผ่าเปียง ผ่าเปียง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 จงให้เป็นหญิงสวยสดงดงาม
หลังจากนั้น
โดยคาถาของกูเอง
หลวงปู่เลยอยากเสกให้แก้วนามาเป็นหญิงสวยที่งดงาม แต่ว่าคาถาเมื่อกี้คือฟังแปลกๆเนาะปู่เอ้ย จงเป็นร่างที่แท้จริงเป็นหญิงสวยงดงามณบัดนี้ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปู
ปูงามบ่จ้า ปูงามบ่จ้าพี่น้อง
ปูปู อีปู เสกให้อีแก้วนามาเป็นหญิงงามบนแม่
อ้าว อีผ้า
โอ้ย
ปูกับอยากงามคือกันตัว
ปู
ไปยังสิเอียงแก้ว
เจ้าเจ้าไปแล้วไปเลยเด้อเจ้าอย่าขึ้นเด้อหลังอ่ะ
เอ้า
ปูงามงามแหม่
ปูปู ปูทองคาถาพิติแก้ว
มันเป็นเจ้าเป็นปูอีแก้วไปนั่นอีแก้วดังลงงงเลยปู
โอ๊ ยปูวายุไปยังปูก็เปลี่ยนเป็นแปลกๆจ้า
ปูปู ข่อยบ่เสียดอกว่าเป็นปูจริงถ้าเป็นปูจริงถอดผมออกเบิ่งดู
แน่ เดี๋ยว อีผากกระไดสู
หลังจากนั้นฤาษีเลยอยากให้เห็นความจริงเลยตัดสินใจถอดผมออก ถอดผมออกเดี๋ยวนี้ เร็วๆพี่น้องพระเจ้าติดเสือว่าเป็นปูแท้บ่
เดี๋ยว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 โอ้ยสู
ถอดออก
เดี๋ยว อีผากเขาเลยภาคขอลอง
ถอดออก
ภาคขอลอง
ปูปูปู
ครับ
ปูต้องจมม่อนไหมสมใจสมใจ
บอก เดี๋ยวปู
โอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
มันแปลว่ายังสมใจ
เดี๋ยวบอแก้วเดี๋ยวปูจะมุนไป
หลังจากนั้นอีแก้วได้ตัดสินใจยางเข้ามาไกลๆเนี่ยหลวงแก้วแก้วยางเข้ามาไกลๆยางเข้ามาไกลๆตัดสินใจดึงผมปูออกไปเลยดึงออกหยมออกเออนะ
โอ้ หนู เฮ้ยเสร็จแล้วกูเสียวใจ
ปู มันคือบอกผ้าเผาก็หลอกแต่ปู
เอาแล้วกูสิขายสวยอีผากอีหาเหนียวมาแก้วกูจะฟังนอน
ไปปูเอาลงไปพร้อมกันป่ะ
เออเออมา
เอาสมสมใจสมใจ
โอ มมารุกกึกกัก โอมมารุกกึกกัก
โอ้ย
เอียง
พอฟังดนตรีเลยเนาะปูก็ได้ หลังจากนั้นปู่เลยตัดสินใจเสกให้แก้วหน้าม้าเป็นหญิงสวยสดที่งดงาม
หลังจากนั้นฤาษีเจ้าก็อมอ่านพระคาถาด้วยกุศลที่ธรรมะจงเปิดทางให้นางแก้วนางถูกมาโดดแล้วคนเขาลือคนเขาซาเขาเอิ้นดีหน้ามาเบิดบ้านทั่วเมืองด้วยบุญบารมีของนางแก้วนามาที่สร้างสมมาจงเปิดรูปร่างหน้าตาที่แท้จริงณบัดนี้ สมมติบัตรแก้วนามาฉากนี้มอบหมายหน้าที่กับนางเอกสาวอ๋อมแอมละไมแสงทองเพชรบ้านแพง
ปู
จ๋า
เป็นไปได้จังไหนจ้ะปู
มันเป็นไปแล้วล่ะลูกจ๋า
แก้วงามบ่จ้า
งามจะพาพี่น้องมึงมา
แก้วงามบ่จ้า อีแม่แก้วงามบ่ ปู
อืม
ปูมาเบิ่งนี่เร็ว
ไปจากไหนลูกแก้ว
ปูเบิ่งผิวของแก้ว
อืม
ขาวปานหยวกเลยปู
บังคับจะได้กับคนท่าแขนเนี่ยมึงอะ
ปูก็จะมาคักเขาก็เลยสิหัวพอกผิว
ไปขึ้นไปนั่งเดี๋ยวปูมีของพิเศษที่จะให้เจ้าตัวละลูกแก้ว
ของวิเศษอหย่างจะปู
อาลูกแก้วตั้งจิตตั้งใจเด้อ อันนี้มันเป็นคาถาสำคัญที่ปูตั้งจิตตั้งใจที่จะเฮ็ดให้เจ้าปูหูอยู่แล้วว่าเจ้าต้องย่างกายมาทางนี้
ของวิเศษ อหย่างน้อ
อันนี้คือลูกแก้ววิเศษ
ว้าว
ลูกแก้วเอ้ย
ลูกแก้ววิเศษ
ขันเจ้ากลายเป็นหญิงสวยสดงดงามแบบนี้ปูนี่ตั้งชื่อให้ว่าแก้วมานี่
แก้วมานี่
ขันเจ้า เป็นชายหนุ่มชายล่างสกัน เจ้าน่ะชื่อว่าพามานี่นะลูกเด้อ
เป็นผู้ชายก็ได้บ่ปู
เป็นผู้ชายก็ได้ลูกแก้วจ้า
แก้ววิเศษ
ขันเจ้าจะกลับไปเป็นนาหมา
นามา
เจ้าก็ตั้งจิตตั้งใจอธิษฐานเอานะลูกแก้ว
จะปู
เดี๋ยวปู่มีของสิ่งหนึ่งที่จะให้เจ้าอีก
หลังจากนั้นแก้วมณีเลยตัดสินใจอยากทดลองคาถาของหลวงตาตัดสินใจเสกให้หลวงตายืนขึ้น
อืม
ยืนขึ้นแล้วก็เต้นอาโกโก้ให้พี่น้องฟังเบิ่งแน่เต้นยั่วๆในหลวงตา
โอ๊ยเศร้าแล้ว เศร้าแล้ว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 ไอ้ไอ้ผักเอ้ย จักมาผักพอผักแม่มันยัง ดนตรีกันเล่นโกโก้มันก็ต้องเป็นเซ็กซี่เพื่อให้เขาโซ่แบบนั้นโอ้ย
ปู เห็นหยังแบบแบบบ่หัน
คนบ่อยกู
สอนอะไร
ไหนไหน
ครับเจ๊
ไหนแล้วมานี่
ยังเลยหลวงตา
ใช้ของมีเศษปืนใส่ไปไม่ปูกันไหนแล้วแล้วไป
ของวิเศษ
เออของมีเศษปืนใส่
ไอ้โชคไอ้โชคเอาของวิเศษมาให้ปูแน่
มาเดี๋ยวเอ้ย
จะป
เร็ว
ปูมีขอูงพิเศษที่จะให้เจ้ามันเป็นของพิเศษให้เจ้าตั้งจิต
โอ้โห ห่วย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 พิเศษมาจาก
ปูมีหยังอีกจ้ะ
ตั้งใจอธิษฐานเอาเด้อ
เป่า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 
ให้สิใจกันมันสับขากูเพีย
แก้วยาน
แก้วเอ้ย
จ้าปู
อันนี้คือโมอิติเป็นอาวุธประจำ กายเอาไว้ถ้าออกเดินทองเดินทาง
ไม่งั้นคือบอกอีติดปู
ครับ มีดอีโต้
มีดอีโต
ฮะ มีดอีโต้ยัง แสดงว่านี่เครื่องมือประจำกายของแก้วแม่นบ่จ้า
ถูกต้องแล้วลูกแก้วเอ้ย
ต้องขายักตายเบิดเมืองแน่นอนเลย
มันเป็นแท้แน่นอนนะลูกเอ้ย
หลังจากนั้นแก้วมณีอยากลองคาถาของหลวงปู่ว่าใส่ได้จริงหรือบอตัดสินใจง้างมีดอีโตขึ้นแห้งง้างขึ้นแล้วซับปากหลวงตาไปเลยแก้วเอ้ย
มันเป็นสักอีหลีติ
แก้วอยากลองวิชาจากปู
อยากว่ามึงก็ลองไปเล่าอื่นเลยเป็นกี่ภาคกับภาคกูตัวทีบเอาเด้อ
โมอีตีด
ไปออกเดินทางไปลูกไปเมื่อกี่คำทางไป
ขันสันหลานกราบลาได้จ้ะปู
ไปลูกไป
ในตอนนี้
ตอนไหนนะลูก
ตอนนี้ละจ้ะ สิบนิ้วยกจอก็กราบลาพ่อปุลสี แก้วมานี่ขอลา พ่อปู่ฤาษีท่าน ไปจัดการเด้อตามที่ มีบัญชาดอกเพิ่นสั่ง เขาพระสุเมนต้องได้ตั้งออกมาเข้ามิถิลา ขันบ่ได้นั่นนาโทษใหญ่คือประหาร ขอบคุณเด้อปู่ที่รู้ตนหลานได้ยังมานบพันพอ วันกำหนดมาจอการเวลามันมา ลาย พ่อปู่เอ๋ย
จ๋า
ลาปู่ไปมือนี้ในกายที่ สง่างามโอ้ยเดโน โอ้ยนาโอ้ยนอยละนา หลานกลับลาเด้อจ้ะปู
ไปกลับลาไปลูกไปออกเดินทองเดินทางไปลูกไป เออ เฮ้ย กูแล้วนี่
โอ้
โอ๊ยแก้วได้แก้วฟังดีนะ
มองเก้าอีกแล้วติปู โอ้ยเลินเบิดแล้วเนาะ
ปูเอื่อยมากจ้ะปู
ตายบ่ปูบาด แก้วอีหละ อุ้ยคืองามขากงามแน่แท้ อุ้ย
เอื่อยก็จำแก้วได้
จำบ่ได้จังไหน ปูเสกคาถาอีหลางามเลยจะบ่มีปูนเงาไม่ไงผมแม่
ปู
หืม
เอื่อยจอบบัง
มาจากไร
ปู
หืม
จะเป่าให้เจ้าหาหยังด้วยนี่
หาแบ่งร้อยพี่ได้สองแบ่งขึ้นเหลือแบ่งเดียว แบบไหนนะ
มาซะกัน
หืม
มาหาหลานซะกัน
มาจากไหนล่ะลูก
มาเสกคาถาให้หลานสวยๆงามๆเป็นสาวสิบสี่คือน้องแก้วเนี่ย
ลูกหลานตั้งใจฟังปู่เอาเด้อ
จ้า
ปู่นี่ก็สามารถที่จะเสกคาถาให้เจ้าเป็นหญิงสวยสดงดงามได้ตัวลูกหลาน
เอา ไปหยังปู
เพราะว่าเจ้า ทั้งเถ่าสบายสดใสเลยลูกแก้ว ไปออกเดินทางไป
แม่ความปูว่าละจะเอื้อยทั้งเท่าทั้งบอสดใส
ยอีแก้วก็ได้เนาะหน้าไม่นิสัยเก่า เออ ไป
สมบทบาทแก้วมณีฉากนี้มอบหมายหน้าที่กับอ๋อมแอมละไมแสงทองเพชรบ้านแพง นางเอกสาวหมอลำจากจังหวัดอุบลราชธานี
แสงจันทร์ฉายส่องสะท้อนใจน้องให้หาย ผู้บ่าวเมืองน้องคายอายสั่งลืมน้องได้ นัดกันปีนี้ สิมาพ่อเบิ่งบังไฟ พญานาคฝากหัวใจไว้ อายสั่งลืมไหลปล่อยให้น้องรอ ออกพรรษา ว่าสิมาพอ ปล่อยให้น้องรอ บ่เห็น ฮอดไหน ออมแอมเพชรบ้านแพงสวัสดีพี่น้องค่ะ อาลูกขึ้นป้อนน้ำกันจ้า นับมือถ้าออกพรรษาสิมาพอไอายมันไข่ฝากหัวใจเมื่อพอประใสในวันสงกรานต์เดือนเมษาที่ผ่านมาก็ยังไม่นานไอ้พาไปนั่งหน้าหานเบิ่งหมอลำที่วัดโพชัยบอกพอกันไหมให้มาเจอมือออกพรรษาจากวันนั้นเป็นต้นมาได้คุยกับไอ้ทางเฟซทางไอโทรหาทุกวันจนน้องนั้นได้หาใจใกล้มือก็มาเงียบหายหรือว่าไอ้ นั้นเป็น อย่าง ต้องตั้งตารอนัดพอมือออกพรรษาแต่ยังไอ้ยังบ่มาตัวให้คายลอ ผู้สาวปากลาดอย่างนี้หัวใจหมนมองนั่งเบิ่งบังไฟพญานาคนั่งตะวันตานองบังแค่เพียงเสียงคนหัวเราะแต่ตัวน้อง นั่งนองน้ำตา ไอ้บ่มาเพราะตั้งใจมารอไอ้บ่มาเพราะตั้งใจมารอเป็นอย่างบ่บอกให้น้องคอยนั่งท่าตัวให้ฮักก็ตัวให้น้องท่าบ่มาให้ฮักก็ตัวให้น้องท่าบ่มาจอยบ่พอที่ใสไอ้จบกันไปแบบไม่มีคำลาขอใช้ตั้งตาหน้าแสงบังไฟ ได้ เฟซเคลียร์ใจ มือออกพรรษา ขอทิ้งสัญญา ปิดบังแม่ โพ น้องตั้งตารอนะคอยมือออกพรรษาเป็นอย่างไอ้จังบ่มาตัวให้ทายลองลองผู้สาวปากหน้าคะนี้หัวใจมองมองนั่งเบิ่งบังไฟพญานาคนั่งน้ำตาน้องบังไฟเป็นเสียงคนหัวเราะแต่ตัวน้องนั่งมองน้ำตา ไอ้บ่มาเพราะตั้งใจมารอไอ้บ่มาเพราะตั้งใจมารอก็ยังบ่บอกให้น้องคอยตั้งท่าตัวให้ฮักก็ตัวให้น้องท่าตัวให้ฮักก็ตัวให้น้องท่าบ่มาจอยบ่มวนที่ใจไอ้ตัวกันไปแบบไม่มีคำลาบ่ใช้ต้องตาแสงบังไฟ ปิดเฟซเคลียร์ใจมือออกพรรษา ขอทิ้งสัญญา ปิดบังแม่ โพ ขอบคุณรางวัลน้ำใจนะคะ